ยินดีนะครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นตะมงสร้างตัวนะครับ กระผม ยับอีกแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ รถไถครับ ปีนี้นี่งานยากเลยครับพี่น้อง ติดหล่มอีกแล้วครับ ดินเหลืองครับ ติดหล่ม เจ้าของหายครับ สงสัยไปตามคนมาลากครับ เดียบ เฮ้ย นี่แหละครับ